ไม่เคยกลัวเลยคนเก่งกลัวที่สุดคือกลัวคนที่ไม่ยอมแพ้คนเก่งอาจจะยอมแพ้ได้แต่คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยนะโดนอะไรอะไรมาไม่ยอมโดนไรมาโดนไรมาสู้คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยน่ากลัวที่สุดเส้นทางของคนเรามันมีการเดินช้าเดินเร็วแตกต่างกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินเร็วตลอดและไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จตลอดถ้าคุณต้องการไปข้างหน้านะคุณต้องยอมแลกวิ่งไม่ได้ให้เดินเดินไม่ได้ก็คลานไปคลานไม่ได้ก็หมอบหมอบกระดึบกระดึบกระึบไป ทำไปเรื่อยๆไม่หยุดขยะขันแข่งใครจะมาเอาคุณลงท้ายแล้วเราจะพึ่งมัวต่พึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตมันไม่ใช่มันไม่ได้พัฒนาตัวเองให้มันดีแล้วอย่าก,กลัวที่จะแัดลงมือทําอะไรสักอย่างที่เราลงมือทํามาตลอดอย่าให้ขาดทําทไปเลยนะครับถ้าอยากโตนะทําไปเลยแต่ถ้าไม่อยากโตก็ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆได้ไม่มีผิดไม่มีถูกในเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วนึกออกปะทั้งสิ่งทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ไหนรู้ปะอยู่ที่ใจอยู่ที่ความพยายามว่าคุณจะพยายามเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าคุณพยายามสุดที่ทุกอย่างเป็นไปได้แบเลยผมเชื่อแหละผมเชื่อในความพยายามที่สุดถ้าคุณมีคนพยายามมีคนความขยันขันขยันขันแข็งนะมึงไม่เลิกอะอะไรจะมาอะไรจะมาหยุดคุณได้อะใช่ป่ะนี่แหละไม่ไม่กลัวหรอกคนเก่งจริงๆไม่เคยกลัวเลยคนเก่งกลัวที่สุด